สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 9 กันยายน 64 ครับ ทุกท่านครับ คลิปนี้มาแจ้งข่าวสำหรับสมาชิกประกันสังคมนะครับ มาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้มีการลดอัตราเงินสมทบนะครับในแต่ละเดือนมาตลอดนะครับ ซึ่งจะมีการหมดอายุในเดือนนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ ทางคณะกรรมการของประกันสังคม ก็ได้มีมตินะครับ ลดอัตราเงินสมทบต่อเนื่องนะครับจากเรทเดิมนะครับ ก็คือม33 นั้นจาก 5% ลดเหลือ 2.5% ทั้งฝั่งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างต่ออีก 3 เดือนนะครับ ก็คือกันยาตุลาแล้วก็พฤศจิกายนนี้นะครับ ส่วนมาตรา 39 นะครับ ก็ใช้อัตราที่เป็นส่วนลดที่เหลือ 235 บาทนี้นะครับ ต่อไปอีก 3 เดือนเช่นเดียวกันนะครับ กันยาถึงพฤศจิกายนนะครับ ก็เป็นข่าวสารสำหรับม33 แล้วก็ม39 นะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่หลายท่านสอบถามเข้ามานะครับ ก็คือว่าการที่ท่านนะครับอยู่ในกลุ่มที่จะได้รับเงินเยียวยารอบ2นะครับ ก็คืออยู่ใน 13 จังหวัดแรกนะครับ แล้วก็ท่านเป็นผู้ที่สมัครใหม่นะครับ ถามว่าท่านจะต้องส่งเงินประกันสังคมในเดือนที่ 2 หรือไม่นะครับ ก็ต้องขอแจ้งว่าการที่ท่านสมัครประกันสังคมแล้วนะครับ แม้ท่านจะหยุดส่งไปนะครับ สถานะการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 นั้นก็ยังอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าการที่ท่านยังส่งจำนวนงวดไม่ครบนะครับ ตามที่กำหนดนะครับ จะทำให้ท่านยังไม่ได้รับความคุ้มครองในแต่ละสิทธิประโยชน์ซึ่งมี 5 กรณี ยกตัวอย่างเช่นกรณีแรกเงินชดเชยรายได้กรณี เจ็บป่วยนะครับ ถ้าหากว่าย้อนไป 4 เดือน ท่านส่งยังไม่ถึง 3 เดือนนะครับ ท่านก็จะยังไม่ได้รับความคุ้มครอง แล้วก็กรณีอื่นๆอีก 4 กรณีนั้น ถ้าหากว่าท่านยังส่งไม่ครบ 6 เดือนนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ก็จะยังไม่ได้รับความคุ้มครองเช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วคำถามที่ว่าถ้าหากว่าท่านหยุดส่งเดือนที่ 2 เงินเยียวยาท่านจะยังได้รับครับ แต่ว่าสิทธิประโยชน์การคุ้มครองของประกันสังคมมาตรา 40 นั้น จะยังไม่สามารถที่จะดำเนินการคุ้มครองได้เท่านั้นเองนะครับ ทุกท่านครับในประเด็นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ กำหนดการนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับ รอกำหนดการจ่ายเงินอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินงวดที่ 2 ของ 13 จังหวัดแรก ทั้ง 3 มาตรานะครับ แล้วก็การจ่ายเงินงวดแรกสำหรับผู้ที่เพิ่งจะเช็คในระบบขึ้นว่าผ่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการที่รอทางประกันสังคมนะครับกำหนด วันจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คาดว่าจะมีการแจ้งออกมาเร็วๆนี้นะครับ ท่านใดยังไม่ได้ไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ตรวจสอบผลสำหรับผู้ที่สมัครใหม่ในเดือนสิงหานะครับ ก็เข้าไปตรวจสอบได้แล้วที่หน้าเว็บไซต์ ถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วไม่ผ่านก็สามารถที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ มีแบบฟอร์มอยู่ที่หน้าเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับก็ขอทุกท่านติดตามข่าวสารจากทางประกันสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกำหนดการจ่ายเงิน แล้วก็ขั้นตอนต่างๆ ที่อาจจะมีเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ การทบทวนสิทธิ์นั้นนะครับ สามารถดำเนินการได้นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาเลยนะครับแต่ว่าขั้นตอนนั้นนะครับจะต้อง รวบรวมเอกสารทั้งหมดนะครับเข้าสู่คณะกรรมการที่ส่วนกลางด้วยฉะนั้นแล้วก็ขอให้ทุกท่านเผื่อเวลาสักนิดนึงนะครับถ้าหากว่าดำเนินการได้เลยก็รีบดำเนินการเพราะว่า คาดว่าจะมีการยื่นทบทวนสิทธิ์ก็มีจำนวนมากพอสมควรย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครบ้างที่จะต้องทบทวนสิทธิ์นะครับก็คือผู้ที่ข้อเท็จจริง อยู่ในม33 9 กิจการใน 29 จังหวัดนะครับคำว่าอยู่ในคือที่ตั้งของสถานประกอบการนะครับส่วนม39ม40 ขอให้ตัวท่านอยู่ใน 29 จังหวัดนะครับถ้าหากว่าท่านเข้าไปตรวจสอบผลแล้วนะครับขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ท่านก็สามารถดำเนินการยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เลยนะครับเน้นย้ำว่าดำเนินการได้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคมเท่านั้นนะครับก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านส่วนผู้ที่ผ่านแล้วนะครับในรอบก่อนๆที่ควรจะได้รับเงินตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับแต่มีปัญหาเรื่องบัญชีพร้อมเพย์นะครับก็ไปดำเนินการเรื่องบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยแล้วก็จะมีการโอนเงินซ้ำนะครับทุกวันพฤหัสซึ่งวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่จะมีการโอนเงินซ้ำนะครับเพราะว่าประกันสังคมแจ้งแล้วว่า โอนเงินซ้ำทุกวันพฤหัสนะครับก็ใครที่ไปดำเนินการแก้ไขพร้อมเพย์แล้วนะครับก็รอ เช็คเงินในบัญชีว่ามีเข้ามาหรือยังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ